อะไรก็หาไม่เจอ เจอชอมาลีดึกดื่นป่านนี้เธอยังไม่หลับ อีกนานก็ยังไม่กลับยังตาต่อตากับใครต่อใคร เจ้าชอมาลียิ่งดึกยิ่งแย่ยิ่งบ้านกันใหญ่ เจ้าคงไม่รู้อะไรว่าทำให้ใครเขารอทั้งคืน
Let's go! Let's go!
I do that cheerleading.
Your time is up. My time is now.
Let's go!
Good times at a college show, they get your song, I'm talking to you. Grab your partner, get on the floor, get with your crew and do what you do. I ain't gotta be a V I P. V I P is wherever I be. Don't hate on me, I won't hate on you. Just have a good time and do what you do.
สวัสดีคุณผู้ชมครับ Firumu Kung กลับมาแล้วนะครับ ทุกคนครับสำหรับนะฮะคลิปนี้ผมจะมารีวิวจอมเวทระดับ S นะฮะนั่นก็คือ S ริออน นั่นเองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นจอมเวทที่มีประโยชน์มากนะฮะถ้าเลเวล ยี่สิบ เนี่ยอาจจะมีประโยชน์กว่ายูคิโนะในความคิดของผมนะครับ ถ้าใครเห็นต่างผมไม่ว่า แล้วก็นะฮะก่อนที่ผมจะไปทำการรีวิวนะครับ คนที่เล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับผมน่าจะรู้ว่าพี่ติ๊กมิสเตอร์ทีมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเรานะฮะ แล้วตอนที่ผมถ่ายรายการตะตอนยอนมีเหตุครับคุณผู้ชมครับ
เล่นเกมไปด้วยกินไปด้วยได้ป่าวะเนี่ย
แหมพี่ยังไม่ถึง ยี่สิบ เลยพี่เริ่มบ่นแล้ว
อะไรอย่างนี้ ถ้าฉันกินหมดนะ อาทิตย์หน้าแกต้องให้ทองฉันฟรีเอ็มหนึ่ง
ก็คือเป็น challenge นะฮะให้พี่ติ๊กกินเกี๊ยวซ่าคนเดียวนะฮะหกสิบชิ้นให้หมดนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งพี่ติ๊กบอกว่าถ้ากินหมดผมต้องให้ทองพี่ติ๊ก หนึ่ง เอ็ม นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งพี่ติ๊กทำได้หรือไม่ก็ไปติดตามได้ในรายการตะตอนยอนสไตล์ by ติ๊กมิสทีมนั่นเองครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการอ่ารีวิวนะฮะจอมเวท S ริออน กันดีกว่าครับอ่าโอเคนะฮะสำหรับ skill แรกนะครับ ก็คือเป็น skill ที่ใช้อ่าเป็น skill หมู่เนอะตีศัตรูเจ็ดตัวนะฮะคุณผู้ชมฮะ damage ค่อนข้างดีนะ นี่คือเลเวลห้าเองนะครับคุณผู้ชมครับ skill ต่อไปเป็น skill ตีสาม สี่ตัวเนอะอ่าแต่ว่า damage จะเป็นสามครั้งนะฮะเมื่อกี้ตีเกือบหมื่นเลยนะ แล้วก็อันนี้เป็นการตีอ่าโจมตีเป้าเดียวนะครับ damage ก็เป็นหมื่นเหมือนกันนะครับ ทั้งๆที่เลเวลห้านะ แต่ว่า skill ที่น่าสนใจคือ skill Freeze ครับทุกคนครับแอบเห็นไหมฮะ คือเขาบอกว่าไม่สามารถโดน damage ได้นะฮะ แต่ผมสังเกตเห็นนะฮะ ไม่โดน damage ก็จริงนะฮะ แต่เป็นการรวม damage เลยครับ ดูนะฮะ โบ๊ะ เมื่อกี้คือ damage เก้าหมื่นสี่หมื่น เลยนะครับ เป็นการรวม damage แต่ว่าอาจจะเห็นกันไม่ค่อยชัดเนอะ งั้นเดี๋ยวผมจะไปทำการตี เอ ดา สี่ดาวให้ดูแล้วกันนะครับ ที่ผมต้องเข้า เอ ดา สี่ดาว เพราะว่า ริออนผมแค่เลเวลห้าไง ผมต้องการจะให้เลเวลยี่สิบเหมือนกัน แต่ว่าเนื่องด้วยเศษค่อนข้างหายากนะครับ ทุกคนครับ คือไม่ค่อยมีใครเอามาขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าขายก็ขายแบบใบละ สองหมื่น ผมว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างจะสูงเนอะ ผมเคยประกาศรับเศษ เจ็ดพัน ไปแล้วรอบนึงก็ได้มาประมาณนี้ฮะ ได้มาประมาณเลเวลห้านะฮะ แล้วก็พยายามเก็บสะสมอยู่ครับ แหมดูฮะ อ่า อันนี้เป็นการยิง ยิง อ่า ตำแหน่งเดียวนะฮะ นี่ฮะ แล้วที่สำคัญนะทุกคนสังเกตนะ อ่า เขาติดมึนมาก่อนถูกไหมตัวเวทยา แต่ทีเนี้ย ฟีดเนี่ยก็สามารถทับได้นะครับ ทั้งๆที่ปกติแล้วมันจะไม่ทับถูกไหมอ่านี่ฮะ เป็นการรวม damage แล้วฮะ แหมกาซิลตีไปฮะ ซ้ำไปอีกฮะ ปุ้ง พอหายแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวทุกคนดูนะฮะ ปึ้ง โดนไปแสนหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมครับผมคิดว่านะ ถ้าอัพเลเวลยี่สิบเนี่ยน่าสนใจมากเลย แต่ว่าตอนนี้ผมพยายามเก็บอยู่ไง อ่า ก็คลิปนี้ก็จะมารีวิว S ริออน เพียงเท่านี้นะฮะ คุณผู้ชมฮะ ในอ่าคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนี่ย ผมอาจจะอัพเลเวลยี่สิบ แล้วก็ไปทำการ พี วี พี หรืออะไรให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือเศษหายากจริงครับ คนไม่ค่อยขายในตลาดเวทเนอะ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปผมนะฮะ ทุกคนฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Amazing Thailand! Let's go. Team Thailand. T R N. Champions of the world.